ก็แค่เปิดบัญชีให้ผ่าน นะครับ เดี๋ยว ก็ add ไลน์กันนะครับ search หาผมง่ายๆครับ ผม UBFT ปุ๊บ Public ID เจอเลยครับ
คุณฟงจะโพสต์ทั้งสองกลุ่มเหมือนกัน
ใช่ใช่แต่ว่าอาจจะคุยไม่เหมือนกันอย่างกลุ่มเรามีคน มีเนาะพี่ฝนที่ช่วยคุยมีคุณบางคนที่คุยแล้วก็กลุ่มใหม่ก็พยายามหาเรื่องคุยก็ได้ครับ <laughs> คือเห็นอย่างนี้นะครับไม่ค่อยคุยแต่ว่าเวลาใน mobile คุณจะในไลน์ mobile คุณจะเห็นว่าใครดูรูปคุณดูข้อความคุณกี่คน ก็80กว่าคนตลอด ครับ
ฟงฟิงเนี่ยเหรอครับ
ใช่ครับ ก็ add มาครับเดี๋ยวผมรับเป็นเพื่อน เดี๋ยว create group ใหม่ให้ครับ
โทษนะ รบกวนช่วย
มาแล้วครับ
อธิบายที่แผนกหน่อยนะฮะว่า TFEX เนี่ยทางนี้เขามีแบ่งเป็นกลุ่ม เทรดสำหรับ Single Stock หรือว่า TFEX หรือทองหรืออะไรแบบไหนยังไงรบกวนช่วยอธิบายหน่อย
กลุ่มอะครับหมายถึงพนักงานที่นี่
ที่ UOB นี่นะฮะ
อ๋อ ก็ UOB เราจุดเด่นเราไม่มีค่าคอมก็เลย การดูแลนะครับเราก็จะเหมือน พี่สมัครกับคนนี้เขาก็จะพยายามดูพี่เป็นหลัก แล้วก็จะมีคนช่วยดูแลอีก คนถึงสองคน สลับกันไปเพราะไม่มีค่าคอมครับ ก็จะไม่เน้น
คือ marketing ที่ช่วยดูแลให้เขาไม่มี คือลูกค้าต้องเสียค่าคอมแต่ว่า marketing เขาไม่ได้ คือเขากินแต่แค่เงินเดือนเท่านั้นเอง
ใช่ครับที่นี่กินเงินเดือนอย่างเดียวครับ
แล้ว marketing คนหนึ่งเนี่ยเขาดูแล ลูกค้าที่เทรดเฉพาะ TFEX หรือว่ารวมทองด้วยหรืออะไรแบบไหนยังไงครับ
อ๋อ จะดูคือจะไม่แบ่งว่าคนนี้เล่น single stock อย่างเดียวแล้วก็ให้คนนี้ดูนะครับ ครับจะเป็น คุณต้องการคนนี้เป็นหลักเหมือนพี่ต้องการผมเป็นหลักผมจะต้องดูเป็นหลัก ครับแล้วก็มีคนช่วยแค่นั้นเอง
เพราะจริงๆอยากสนใจให้ดูแลเลยทีนี้คุณดูแลกี่คนมีลูกค้ากี่คน
อ๋อ อ๋อเยอะมากครับ <laughs> เริ่มจะไม่ทัน ถ้าลูกค้าอยู่จะรู้เลยก็เดี๋ยวจะให้พยายามจะให้น้องช่วยกันนะครับน้องช่วยกันแต่ก็แจ้งผมมาก็ได้
แล้ว
ครับ แจ้งว่าครับยงยุทธก็ได้ครับอย่างเงี้ยครับ ครับ
ขอ LINE ID ได้ไหมครับ LINE ID
LINE ID อะครับก็ UBFT ครับ search ได้เลยเนี่ยครับเจอมาสองคนแล้ว ขออนุญาต edit ชื่อนะครับ ครับ ครับ edit ชื่อได้นะครับนี่ครับ ใครไม่อยากให้คนอื่นเห็นอย่าเพิ่งแอดตรงนี้นะครับ ผมจะได้รู้ไงครับเพราะว่าลูกค้าผมอย่างเงี้ย เนี่ยครับมีเลขข้างหน้านี่คือลูกค้าหมดเลยนะครับ ครับจะได้รู้เวลาพิมพ์คุยคือเขาจะไม่เห็นของเขาหรอกว่าเขามีเลขอยู่ข้างหน้าผมใส่ให้เฉพาะผมเห็น นะครับ ครับเดี๋ยวค่อยรับนะครับเดี๋ยวจะเห็นกันหมด โอเคนะครับ
เอ้ขอถามคำถามสุดท้าย
ครับ
จริงๆ อันนี้เทคนิคนี้ก็ใช้กับไอ้ Aspen for Windows ได้เหมือนกันใช่ไหม
Aspen for Windows เนี่ยเขียนระบบ ได้นะครับเขียนได้แต่ว่าเขียนยากมาก
เพียงแต่อันนั้นมัน back test อะไรไม่ได้
อ่าใช่ใช่
แต่เราจะตั้ง ไอ้ indicator อะไร system ต่างๆ
สร้างเองได้สร้าง indicator ตัวเองได้เหมือนอย่างผมสร้างขึ้นมาเองครับ
โอเคขอบคุณครับ
ครับผมแต่ผมถามแล้วครับผมมีคู่มือด้วยนะประมาณนี้ Aspen Web ไอ WinForm สำหรับเขียนระบบนะครับ ผมถามทาง Aspen แล้ว ในเมืองไทยยังไม่มีใคร สอนผมได้ว่า syntax แต่ละตัวแบบใช้ยังไง ก็เลยทำให้ไม่ค่อยได้อ่านทีครับ ถ้าพี่ใช้ Aspen ผมก็ยังไม่สามารถสอนพี่เขียนได้ครับพูดตรงๆโอเคแต่ว่าจะพยายามอ่านให้ ครับ
มีคนถามว่าพรุ่งนี้TFEX จะเป็นยังไงผมแอบเห็นเมื่อกี้นี้
เลยครับ โอเคนะครับ ก็ ยังไงขอจบสัมมนาอ๋อยังนิดนึงถามอย่าง
คือทุกงานสัมมนาต้องมีใบ้หวยตอนท้ายนิดนึงนะครับ
อ๋อครับ
เอาใจประชาชน เอาใจ
ใบหวยครับเดี๋ยวขอดูยอดซื้อขายมาถ้าต่างชาติยังไม่ซื้อเยอะนี่ไม่มองขึ้นนะครับยังมอง sideway fund flow ไม่เข้าครับ
ไม่รู้ผม short ไปแล้ว
sideway ก็เล่น 3-4 จุด 3-4 จุดได้ไงครับ อันนี้ Index Future นะครับยอดยังน้อยอยู่นะครับยังมอง sideway อ๋อวันนี้
เอาวันนี้ขาย
พอได้ แต่ยังไม่ถึงสี่ปกติที่เล็งไว้คือควรเกือบถึง40,000 ล้านนะครับเพราะแต่ก่อนอะไรครับ60,000 ล้าน นี่ยังน้อยกว่าเมื่อวานอีกนะครับ มากกว่าครับ มากกว่าเนาะเพราะเมื่อวานกระติวเดียว ยังสู้ๆกันอยู่ก็มอง sideway นะครับ Index Future ก็นิดเดียวเอง ครับผม
สอนต่อครับ เมื่อกี้อะไร S เท่ากับ VT ครับอยาก
อ๋อ นิดนึงครับ S เท่า VT นะครับ สูตรการยั่งยืนเมื่อกี้เรียนรู้ตนเองเรียนรู้ทุกอย่างแล้วนะครับ มาดูสูตรการยั่งยืนครับ S เท่ากับ VT ใช่ไหมครับ เห็นรูปไหมครับ แต่ก่อนเราเรียนฟิสิกส์ V เท่ากับ S ส่วน T ความเร็วเท่ากับระยะทางส่วนด้วยเวลา นะครับ ถ้าเป็นสูตรเทรดการยั่งยืนนะครับ S เท่ากับ VT ครับ S ก็คือ sum ผลนะครับ V คือ value of experience ครับนะครับ มูลค่าของประสบการณ์การลงทุนนะครับ คือระบบอย่างเราบอกครับมันไม่ได้100%แล้วระบบไหนเหมาะกับท่านอยู่ที่ท่านประสบการณ์ของท่าน นะครับ อยู่ที่ นะครับ system ของท่านนะครับ ระบบของท่านที่ จับต้องได้นะครับ เข้าจุดไหนออกจุดไหน backtest อะไรอย่างเงี้ยนะครับ visible แล้วก็อยู่ที่ vision นะครับ มุมมอง นะครับ ถ้าท่านเข้าใจแล้วว่า นะครับ ระบบไม่ได้ทำกับไม่ได้แบบตอนนี้กำไร100กว่าจุดเงี้ยต้อง100กว่าจุดนะครับ อะไรเงี้ยท่านเข้าใจนะครับ รู้จัก บางช่วงไม่ต้องเล่นก็ได้นะครับ ในกลุ่มผมไม่ได้ เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูว่าช่วงนี้ให้ออกแล้วด้วย คือไม่ให้เล่นนะครับ เพราะว่าหนึ่งเราไม่กินค่าคอมนะครับ เราก็บอกลูกค้าได้นะครับ ว่าไม่ต้องเล่นนี่ ครับ ก็ vision นะครับสำคัญคือ นะครับ มุมมองเพราะเจอลูกค้าบ่อยมาก อย่างว่าไม่มีหรอกกำไร จากการเล่นลงทุนนะครับ แต่นะครับเจอยิ่งมีเจอคนหนึ่งนะครับ บ่อยมากลูกค้าคนหนึ่งนะครับ แต่ไม่อยากจะบอกเขาเลยนะครับว่า พี่ไม่ได้ไง แต่ว่ามีคนหนึ่งนะครับ คือไม่ใช่มีคนหนึ่งมีหลายคนที่ยังกำไรอยู่นะครับ ก็คือทำกำไรได้จริงๆครับนะครับ เพื่อนผมก็ยังกำไรอยู่ นะครับ ก็เหมือนโทมัส vision คือมุมมองนะครับ อย่ามองแง่ลบอย่างเดียว มันบางอย่างผิดพลาดนะครับ ก็ให้เป็นประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยครับ เป็น value of experience ก็เหมือนของ โทมัสแอนวาดิสันใช่ไหมครับ การที่จะผลิตหลอดไฟได้หนึ่งดวงนะครับ เขาบอกว่าเขาไม่ได้ผิดพลาด เขาทำการทดลอง10,000 ครั้งนะครับ I have not for เขาไม่ได้ผิดพลาดนะครับ10,000 ครั้ง แต่เขาพบว่าสิ่งที่เขาทำ10,000 ครั้งที่ผ่านมา มันไม่ใช่หนทางที่ถูกต้อง นะครับเขาจะจนสุดท้ายเขาก็เจอ หนทางที่ถูกต้องนะครับ ก็คือผิดพลาดแล้วก็จะไม่กลับไปทำอีกครับ โอเคนะครับ นี่ก็คือสูตรการยั่งยืนไม่มีอะไรครับ นะครับ ขอบคุณมากครับ ขอจบสัมมนาเพียงเท่านี้ครับครับ อ๋อลืมทีเนาะทีเวลานะครับสำคัญ นะครับ เวลาจะบอกคุณเองเอามาคูณกันแล้วครับ
เอ้พี่ครับของตัวพี่นี่ถนัดระบบ เป็นแนวไหนครับแนว winning ratio เยอะหรือว่าแนวที่แบบว่า R ratio เยอะครับ
ต้องเน้นผมเน้น return ครับ
เน้น RR ใช่ไหม
ครับ
ถ้าเน้น RR ก็ต้องเป็น trend following อย่างเดียว
อ่าใช่ครับ
แสดงว่า
เพราะว่าทำให้ win เยอะกว่า loss เนี่ยค่อนข้างทำต้องมาจับ sideway ด้วย คือ
ต้องอะไร
ต้องมี sideway ต้องเวลาในระบบอะต้องมีออกเจอ sideway ต้องออกออกเสร็จก็เข้าใหม่ มันจะมี win เยอะกว่า ครับแต่ถ้าปิดเปิดปิดเปิดโอกาสที่จะ win น้อย ที่ win มากกว่า loss เดี๋ยวจะน้อยโอกาสเกิดน้อย
ถ้าสมมุติ ตลาดมันไม่มีเทรนสัก2-3 ปีนี้จะกินอะไรดี
เออก็ไม่ต้องเล่นไงครับ <laughs> ดีกว่ามาเสียนะครับ ถูกไหมเออ ไม่มีเทรนก็เล่นหุ้นไม่ได้อยู่แล้วเหมือนกัน
ใช่ เมื่อกี้พี่พงษ์พูดถึง Single Stock Future มันระบบมันเป็นยังไงผมเลยฉี่ผมทนไม่ไหวจริงๆผมพยายามอ่านแล้ว
อ๋อ ซิงเกิลใช่ไหมครับเมื่อกี้เจอในไหนอะ
ของที่ UOB นี้ไม่มี block trade ใช่ไหม
มีครับมีครับ
UOB มี block trade ด้วยอุ้ยทุกคนเปิดพอร์ตที่นี่เลยครับเคลียร์เลยครับ
ครับ สามารถหา block trade ให้ได้ครับ
แต่คือเป็นแค่ผู้ส่งผ่านอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ งั้นแนะนำช่วยแนะนำระบบ Single Stock Future หน่อยเผื่อว่าจะได้ใช้กับ block trade บ้าง
ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับแต่ concept ประมาณนี้
ไม่ต้องเสร็จก็ได้เอาแค่ concept คือเมื่อกี้เนี่ยฟังประมาณว่า
อืม
เอาตัวแม่มา compare กับ sector
อ๋อพวกนั้นเป็นเรตติ้งไงครับ เรตติ้งก็คือเหมือนมีเรตติ้งไว้สมมุติว่าเราเปิด position ไปแล้วใช่ไหมครับเราต้องการลดพอร์ต จะลดเมื่อไหร่ ใช่ไหมครับระบบอย่างระบบผมสร้างขึ้นมาแค่มีจังหวะเข้า แล้วก็ขายทิ้งก็คือ short แล้วก็ sideway ก็คือออกมาเลย แต่ถ้าคุณต้องการลดพอร์ตเนี่ยเราก็มีเรตติ้งให้ไง
ลดพอร์ต
ก็สมมุติว่า พี่ซื้อไป10สัญญา ครับ เรตติ้งออกมาว่าเริ่มน่าจะมีโอกาสย่อคือไม่ดีปุ๊บ พี่ก็ออกไปก่อนครึ่งหนึ่งเงี้ย ซิงเกิลคืออย่างหนึ่ง single stock future มันจะปรับฐาน ต้องพูดว่า ซิงเกิลพวกหุ้น single stock future จะปรับฐานบ่อย เลยต้องจับ sideway ให้ จับ sideway ให้แล้วก็ต้องมีการลดพอร์ตได้ด้วยนะครับ
ต้องนะครับ Single Stock Future มีการปรับฐานบ่อยจริงๆมันอ้างอิงจากหุ้นแม่ใช่ไหม
ก็ ไม่ได้ ผมจะสแกนจากตัวแม่ พวก single stock อ่ะมันจะปรับฐานบ่อยทำให้บางครั้งอ่ะ พวกหลายๆ indicator จะเห็นเลยว่า ปรับจน ต้องออกปิดหมดอะไรเงี้ยก็เลยให้เป็นเรตติ้งมาลดพอร์ตก่อน
คือหุ้นที่มาอ้างอิงเทรด single stock
อืมอ๋อ จริงๆ single stock ไปสังเกต pattern ถ้าเป็นหุ้นส่วนใหญ่ก็จะมีปื๊ดปื๊ดปื๊ดแรงช่วงหนึ่งก็จะปรับฐานช่วงหนึ่ง แบงก์ทุกอย่างโอกาสเกิดปรับฐานบ่อย
อ๋อ
ครับเดี๋ยวเปิดให้ดูก็ได้ อ้าว เหมือนอย่างนี้ครับปรับฐานบ่อยสักพักเห็นไหมครับปรับฐานบ่อย มันเป็น concept ของหุ้นอยู่แล้วนะครับถ้าไม่บางอย่างมันไม่มีเทรนเลย ช่วงนี้ก็ปรับฐานละ นะครับปรับฐานกว้างๆระดับหนึ่งปรับมันจะปรับฐานบ่อยมาก
หมายถึงว่าหุ้นที่เขาเอามาเทรดไอตัวแม่ที่เขามาอ้างอิงเป็น single stock ใช่ไหม
งงคำถาม
หมายถึงว่าหุ้นที่เขาเอามาเป็นตัวแม่ที่มาอ้างอิงเป็น single stock future
อืม
จะปรับฐานบ่อย
ใช่ ครับ
แล้วระบบที่พี่คิดว่าจะไว้เทรด single stock มันคือยังไง คือก็สแกนจากตัวแม่มาแล้วมาเข้าด้วย single stock
เนี่ยครับก็ลองอยู่เพราะว่าสแกนจากตัวแม่มาแล้วก็ เข้าด้วย single stock มันก็ยังไม่กำไร ตามความหวังอ่ะ งงไหมครับ ก็คือมี sideway ปุ๊บแล้วก็ออกเสร็จสักพักลง short ได้กำไรไม่เท่าไหร่แล้วก็ต้องปิดปิดแล้วก็ สักพักเจอ sideway แล้วก็เจอเป็นรูปจับได้ sideway จับ sideway เปิด long เปิด long ขึ้นไปได้ไม่เท่าไหร่เพราะว่ามันปรับฐานก็ขึ้นมาสักพักเราก็ต้องมา set sideway ขึ้นมาสักพักเกิดปรับถึงนี้ก่อนขึ้นอีก หุ้นมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วถ้าเรียนเทคนิคมา
มันมีวิธีไหมที่แบบว่าในเมื่อ sideway เนี่ยเราก็เข้าแต่ว่าเราไม่ได้ออกตามสูงเทรนสมมุติว่าเราเข้าแล้ว สมมุติเราเข้า ปุ๊บสมมติเราเข้าด้วย MACD
อืม
MACD อยู่เหนือสูงปุ๊บเราเข้า
อืม
แล้ว MACD ขึ้นไปทำโค้งเสร็จปุ๊บเริ่มย่อออกเลยอย่างเงี้ยมีไหม
เริ่มยอกเลยครับไม่รอตัดเหรอ
ไม่ตัดเพราะว่าถ้าตัดบางทีมันขึ้นไป หาย
ถ้างั้นอ่ะต้องมองเป็น MACD แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
โปรแกรม
oscillator ไปแล้วอ่ะใช่แล้วน่าจะจับดี
คือช่วงนี้มันไม่มีเทรนมันก็หาตัวที่มัน run trend ไม่ได้ต้องหากินคำสั้นแต่ว่าต้องหาอะไรที่แบบว่าเข้าแล้วถูกบ่อยๆถูกบ่อยๆถูกบ่อยๆ
เข้าแล้ว หากินคำสั้นเข้าแล้วถูกบ่อยๆถูกบ่อยๆถูกบ่อย
เข้าแล้วถูกบ่อยๆแต่เราไม่ เรากินคำสั้นไง
อันนี้ถูกเพราะว่าช่วงนี้จะเห็น อย่าง ผมแนะนำเนี่ยบางครั้งช่วงนี้จะเล่นถ้า Single Stock Future จะเป็น Two มันต้องเหวี่ยงอ่ะ
อ่า
เออมันจะไม่ต้องไม่ใช่แบบพวกปรับมาสักพักขึ้นอย่างนี้แล้วว่าปรับ
ถ้าพูดถึงคำว่าเหวี่ยงเนี่ยมันมีระบบอะไรที่มันใช้ volatility เป็นตัวจับได้มั่ง
เหวี่ยงก็จะเน้นเรื่องของ period ที่สั้นลงหน่อยแล้วก็ ที่จับหน่อยเหรอ คือ จริงๆอ่ะ
เอางี้ดีกว่าผมอยากรู้พี่เอา
อืม
ATR ไปประยุกต์กับตรงไหนได้มั่งคือผมยังไม่ค่อยใช้ ATR ไม่ค่อยเป็นไง
อ๋อ
ATR มันเป็นกรอบการเคลื่อนไหวของราคาย้อนหลังไปกี่วันกี่วันนี้ใช่ไหม
ใช่
แต่ว่ามันเอาไปประยุกต์กับอะไรบ้างผมยังคิดไม่ออก
ประยุกต์อะไรได้บ้างครับ
นอกจาก stop loss
ก็เนี่ยปรับประยุกต์กับ moving average ได้เคยประยุกต์กับBand channel ก็คือเรื่องของ high high volume แล้วก็เราก็คำนวณ standard deviation ลบไปอะไรเงี้ยก็มาคำนวณกับ ATR ก็ได้อีกก็ได้ อือฮึ ก็ได้ระดับหนึ่งคือเราก็ต้องการหาความกว้างแท้จริงเอามาคำนวณอะไรเงี้ยก็ได้ งงพองงงงไหมครับ
นะครับเดี๋ยวผมกลับไปนั่งคิดมีอะไร
แต่ก็มันจะไม่เหมาะกับบางตัวอย่างพวกที่มันเป็นของตัวมันเองอย่างพวก direct movement ถูกไหม มันใช้ไม่ได้อยู่แล้วมันก็แยกออกมาเป็นของมันกรุ๊ปมันที่มันคำนวณรูปแบบหนึ่ง ครับ
เดี๋ยวเผื่อมีอะไรผมขอถามของพี่นี่ใช้ Metastock มาโทษนะครับใช้มากี่นานแล้ว
แป๊บหนึ่งครับ
ใช้นิ้วเท้าได้ไหมครับเนี่ย
สี่สี่ประมาณ4-5 ปีแล้วครับ ครับ
เดี๋ยวผมขอคำปรึกษาเรื่องระบบ
ได้ได้ครับ ครับ โอเคครับ ครับ
เขามีหนังสือแนะนำเขียนโปรแกรมพวก AmiBroker
อ๋อมีคู่มือเป็นภาษาอังกฤษครับ
เป็นคู่มือภาษาอังกฤษ
ใช่ครับ
มีแบบเขียนวิธีการเขียนสูตรใน AmiBroker เลยหรือว่าต้องไปอ่าน
วิธีการเขียนมันจะบอกมันจะมีตัวอย่างเลยครับว่า ถ้ายังลองเอาเขียน moving ตัดกันเนี่ยต้องเป็นยังไง
ในคู่มือ
ใช่ใช่ ครับ
ภาษาไทยนี่ยังไม่มีใคร
ไม่มีใครแปลมั้งครับครับ โอเคครับขอบคุณครับ
เออพี่ครับโทษนะครับขอถามนิดนึงตัวของเส้นตัวของ G line อะฮะ
ฮะ
มันคือเส้นตัวของ EMA ใช่ไหม
ใช่ คือมันผ่าน logic นิดนึงแหละครับครับเป็น EMA
แล้ว พี่ ตั้งค่าช่วงมันกี่วันอะหรือว่า
ช่วงข้างวันนะครับก็อันนี้บอกไม่ได้จริง <laughs> พอดี มันอัดเทปอ่ะ คือมันจะถูก ตอนนี้ UOB สิงคโปร์มันจะทำเขาเรียกว่า เมืองไทยคือยังไม่มีเขาเรียกว่า robot trading อะครับ ครับ อันนี้เราก็ทาง UOB สิงคโปร์กำลังจะลองเอามาอันนี้ไปทำเป็น robot trading คือลูกค้าคนไหนสนใจก็คือ ไม่สนใจ คือเรารับความเสี่ยงระดับนี้ได้ปุ๊บก็ปล่อยมันถึงสัญญาณปุ๊บก็ปิด short เปิด long เปิด short ไปเลย ไม่ต้องโทรให้ลูกค้าบอกหรือไม่ต้องมานั่งดูอะไรเงี้ย
อ๋อจะเอาตัว G-Line ไปทำเป็น TFEX Robot Trading
ใช่
แล้ว backtest ที่มัน มีเอฟเฟกต์สูงๆเนี่ยที่อาจารย์ test มาตัวไหนแบบน่าสนใจบ้าง
ครับ คำว่าเอฟเฟกต์สูงๆที่แท็ก test มาคือทำกำไรได้ดีๆว่าความหมาย
ก็ประมาณนั้นนะครับหรือว่ามีผลต่อ เอฟเฟกต์ต่ออะไรสักอย่างต่อราคาต่ออะไรเงี้ย
หมายถึง TFEX เหรอ หมายถึง TFEX หรือหมายถึง
ก็ได้ TFEX ก็ได้เซ็ตก็ได้เนี่ยครับ
งง
ต้องการหา indicator ที่มัน มีประสิทธิภาพสูงๆที่มันเอฟเฟกต์ต่อ
ประสิทธิภาพสูงๆอะครับ ก็ moving average ถ้าเล่นเหมือนอย่างนี้ครับวันนี้สอนใช้อย่างนั้นเลยรับรองกำไรก็ลองเอาสัก10ตัด13 10ตัด50ก็ได้5เท่า ลองกลับไปเล่นดูแล้วก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนครับ
ถ้ามันมีเทรนก็กำไรหมด
ใช่ใช่พวกนี้ก็คือกินเทรนน่ะ ที่ทำไมผมถึงใช้10แล้วก็ไป5เท่า50เพราะว่า1ค่าเฉลี่ยเวลามัน จะไม่เปลี่ยนเร็วมันจะไม่ เข้าหา sideway บ่อย ทำให้บางเราพยายามกินเทรนที่สุดลองกลับไปดูก็ได้ครับ
ถามอีกนิดนึงครับ ตัวของเส้นของ G-Line ครับ คือเราใช้ข้อมูลของเก่ามาเป็นตัวอ้างอิงถูกต้องไหมฮะ แล้วข้อมูลของเก่าที่เราใช้มาเป็นตัวอ้างอิงเนี่ยเราใช้ข้อมูลเก่านานแค่ไหนครับ1 week 1 เดือนหรือว่า
ก็ตามเส้น moving average ครับแต่บอกไม่ได้
เออ มันเป็นพารามิเตอร์มันนะครับ
แล้ว
มันจะเป็น แต่ละเส้นเป็นจำนวนเท่าของมันแล้วกัน มัน optimize ได้โปรแกรมเนี่ยมัน optimize ได้
คือมันเปลี่ยนแปลงค่าได้ตามที่ ตามตัวข้อมูลของเก่า ของมันที่มันเกิดขึ้นหรือว่า
พารามิเตอร์มันจะคงที่แต่ว่าการที่จะคำนวณด้วย
ตามข้อมูลอ้างอิงที่มันมี
moving average เนี่ย มันจะไม่เหมือนกัน เข้าใจไหมเพราะมันผ่าน logic ไง ถ้าดีมันก็จะใช้ค่าหนึ่ง ถ้าใช้แบบหนึ่งแล้วไม่ดีมันจะใช้แบบหนึ่งผ่าน logic นิดนึง
อ๋อมีก็คือคำนวณเป็น pattern ออกมาแล้วว่าถ้าดีก็ใช้ pattern นี้ถ้าแย่ก็ใช้อีกตัวหนึ่งหรือว่า
เหมือนอย่างเงี้ยอธิบายยังไงอะ concept ง่ายๆก็ได้ครับ ถ้าปิดดีเนี่ยเราก็พยายามเอาค่า ปัจจุบัน เอายังไงอะ ผมว่ามัน ง่าย คือเหมือนอย่างที่ผมพยายามอธิบายอะว่ามันเหมือนเรามีอยู่สามเงื่อนไขอะครับ เงินเดือนเราเก็บเดือนนี้เราเก็บได้เยอะเนี่ยเราก็จะได้กินดีหน่อยใช่ไหม
อืมไม่คืออันนั้นพอจะ
เพราะเงินเราเหลือ
เข้าใจแต่ว่า
อืม
ก็คือถามว่า ตรงค่าตรงเนี้ย คือ ถ้าจะถามว่า สมมุติว่าเซตของเดือนก่อนติดมา เป็นค่าบวก ตรงเนี้ยเราก็จะมีการใช้ค่าอ้างอิงของเซตของเดือนก่อน มาทำเป็นฐาน คำนวณของเดือนถัดไปใช่ไหมหรือว่ายังไง
อ่าประมาณแนวนั้นใช่ ของเก่ามัน
สามเส้นนี่ เส้นที่สองเป็น5เท่าของเส้นที่หนึ่งและเส้นที่สามอะ
มันเป็นเท่าครับจำนวนเท่ามันไม่ได้ค่าเท่าครับแต่ถ้าสองเส้นตัดกันปกตินิยมใช้ผมดูแล้วมันน่าจะประมาณ5เท่า
แต่ว่าไม่มีเหตุผลอ้างอิงอะไรที่ว่าจำเป็นว่าจะต้อง5เท่าใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับพยายาม
โอเคนะ จะได้เข้าใจว่าเป็นเลขสมมุติ
พารามิเตอร์เวลามันมาพี่จะเห็นว่าเวลามันกินเทนมันจะใช่ไหมห่างพอๆกัน ครับลองไปหาดูก็ได้ เพราะมัน optimize นี่มัน optimize ได้ moving average crossover เหมือนอย่างผม optimize คือความหมายอย่างนี้ครับ optimization เราสามารถเซตค่าอย่างเส้นสั้นเนี่ยเราบอกว่าเริ่มด้วย3ไป max ที่18 step ทีละ3ก็คือเราจะมีเส้นสั้น3 6 9 12 18อย่างเงี้ย เส้นยาวเวลาเรา cross กันอย่างเงี้ยเริ่มที่10ไปที่100ก็มี10 20 30 40 50 60อย่างเงี้ยที step ทีละ10อย่างเงี้ย เราก็หา optimize ว่าคู่ไหนมันทำกำไรได้ดีสุดเวลาหาเขาเรียกว่า optimize ใช่
อืม โอเคงั้นพอ
เราก็พยายามหา
เข้าใจแล้ว
ค่าของ ค่า moving เนี่ยแหละมาใส่ในเงื่อนไขก็ค่อยทำไป
แต่ผมเคย optimize แล้วของเก่าไม่ได้บอกว่าของใหม่มันจะใช้ได้นะ
ใช่ใช่
ไม่คือ
โดนมาแล้วนะ
ก็
คืออย่างน้อยก็เป็นเบสฐานให้เราพอจะคาดการณ์ได้นิดหน่อยไง
optimize กับ
แต่จริงๆพอจริงๆมันคาดการณ์ไม่ได้เลยนะพี่ประมาณแบบว่าลองย้อนหลังสัก3เดือนเนี่ยโอ้โหสวยสวยสวย
work มากเลยใช่ไหมแต่พอมาใช้กับ
โอ้รับได้ ทุกท่าเลยรับรับรับพอเปลี่ยนปุ๊บ
มาใช้กับอนาคต
โดนเลยครับดอกแรกก็โดนเลย แต่ถ้าสมมุติจะให้ใช้ได้ถ้าเท่าที่ผมเคยลองมาคือ
30จุด
Optimize กับ Set Optimize กับ Index ใหญ่ๆ แล้วก็มันจะพออยู่ได้
อืม
แต่ถ้าเกิดว่า Optimize กับตัวหุ้นเลยเนี่ย บางทีหุ้นบางตัวมี cycle นะไม่รอด แต่ถ้าเกิด Optimize กับ Set ใหญ่ๆเลยนะ ว่าค่าตัวนี้พอเอาอยู่พอเอาอยู่ พอใช้ได้
ก็เพราะเนี่ยครับเซ็ต50
แสดงอะไรที่มันเป็นมหา
แต่ถ้าอย่างที่ผมบอกถ้าเป็น Single Stock Future นี่ต้องอีกแบบหนึ่งก็มีจับ sideway ละเพราะว่ามันปรับฐานปุ๊บมันจะดึงค่า ค่าของ indicator เรามา ให้หากัน
พี่เป็นคนแรกที่พูดถึงว่าจะเอาการสแกนมาใช้กับ single stock อะเพราะว่าตอนนี้ผมกำลังจะลองอยู่ไง
เออ เออ เนาะ
คือผมจะลองแบบว่าสแกนแม่แล้วมาใช้ single stock ซื้ออะนะ แต่คราวนี้ single stock มันถ้าเกิดว่าไม่ซื้อด้วย block trade เนี่ย มันจะเจอค่าพรีเมียมกับ discount เยอะ หลายหลายช่องเหมือนกัน
เออฮัลโหล
คราวนี้ก็เลยคิดไปคิดมาว่าจะมาใช้ block trade ดู
ยังไม่ถึงเลยตอนนี้อยู่ข้างนอกซอย
แต่ก็คงจะซื้อได้ไม่กี่ตัวหรอก เพราะว่าฐานเงินผมมันน้อย ก็ <coughs> กะว่าจะใช้เลเวลเลทประมาณ 2 ต่อ
อ้าว กลับแล้วทำไม
1
กลับแล้วดีวะ
อืม
ปกติเราลงซื้อหุ้นได้10,000อันนี้แล้วก็เราจะซื้อได้2เท่า แต่ RM มันวางแค่นิดเดียวไง แล้วพอเราถูก
ใช่
ตกลงจะกลับเลยหรือกลับแล้ว
ทางเราค่อยเบิ้ลล็อตเข้าไปเพิ่มล็อตเข้าไป แต่ยังวางแผนไม่ออกว่าจะทำยังไง
กลับอาร์มนะ
พอดีได้ยินพี่พูดเมื่อกี้ก็เลย
อ๋อ
อยากได้ไอเดีย
อะไร
แต่ไม่เป็นไร เมื่อกี้เนี้ยไอหน้าสุดท้ายที่พี่มันมีกากบาทแดงๆเมื่อกี้เนี้ย
เอาเดี๋ยวมันไม่มีเลยเหรอเนี่ย
ที่บอกว่าเป็น oversold ไม่ overbought อะไรที่มันหน้าเป็นรูปภาพอะพี่
เอาพี่ชัด อ๋อ
อ๋อมันใช้แค่นี่
ไม่ใช่อันนี้
ที่เป็น Excel
อ่ะอันนี้มันคืออะไรครับเนี่ย
ครับ
คำว่า Signal กับ Technical Rating เนี่ยอยากรู้สองกรอบเนี่ยครับ
แล้วกินฉัดที่ไหนวะ
สัญญาณก็คือการสัญญาณที่เราเกิดแล้วไงอย่างเช่นว่า
เอาเรียนขัด
เป็นเกิดเป็นขาขึ้นอยู่อย่างเงี้ย
ใช้ Excel เขียน
สัญญาณคือ signal rating ก็คือ rating เลย rating ก็อย่าง technical rate
ลองชดทัก
พวก ทำให้ rating มันไม่ดีอย่างเช่นว่า ซื้อมาแล้วเกิด overbought ไงถูกป่ะมันมีโอกาสย่อ ถูกไหม overbought อยู่เห็นไหมซื้อเยอะละ
ไม่มี ไม่ ได้อยู่ใน
มีโอกาสย่อ นั่นแหละเมื่อเข้า overbought ทุกคนบอกว่าอะไรน่าจะมีโอกาสย่อแล้วก็ต้องลบ rate มันออกมา
อ๋อ
อ่า
แต่วิธีการคำนวณลบ rate นี่คือใช้หลักการยังไงเนาะ
เออ มันมีส่วนที่กูไม่เห็นเลย
เนี่ยกำลังคิดอยู่ครับเพราะว่าไอ้รอยเตอร์รู้สึกเคยเห็นแวบๆมันทำดีมากนะ
พี่เคยดูของพี่มดไหมพี่มดแมงเม่าขับ
อืม
ที่เขา
เข้าไปดู
ที่เขาคำนวณการ
อืม
ranking หุ้น50ตัวแล้วสมมุติว่าเราจะ
เออ
diversify หุ้นจากเงิน1 ล้านบาทมี50 ตัวแล้วเราจะจัด
อืม
ranking ยังไงถ้าปกติถ้าเกิดเป็นแบบลุงโฉลกลุงโฉลกจะเอา50มาหาร1ล้านจะเหลือตัวละกี่หมื่นก็ว่าไป
เออ
อ๋อนี่ได้หลายๆตัวอืม
แต่ของพี่มดเขาจะแบบ weight ตาม เขาเรียกว่าอะไรนะค่าความแข็งแกร่งของหุ้น
ใช่ใช่ก็แนวนี้แหละพยายามจะทำเป็นแนวนี้
อ่า
ครับ
โซ
ถ้าพยายามทำแนวนี้ก็ <coughs> วันที
คลอง่เตย
7หรือ8อ่ะเขาเปิดสัมมนา5,000 บาท ถ้าไปอาจจะได้เจอกัน
ครับ
อืม
อ้าวมึงเข้าท่าพระวันไหน
ครับ
เอ๊ะถามนิดนึงครับคืออย่างบอกว่าตอนนี้ให้ลูกค้าออกนอกตลาด
อ้าวมึงไม่ได้เข้า
ทรายอะไรที่จะให้ลูกค้ากลับมาในตลาด
อ๋อ
อ๋อ เดี๋ยวค่อนข้างที่จะดูหนึ่งก็คือยอดซื้อขายนะครับสองก็คือเรื่องของ
อ้าวสรุปแล้วทำไม มาเห็นเขาอ่ะ
sideway ที่เราตีกรอบตอนแรกอย่างที่ผมตีไว้975ใช่ไหมครับถ้าเริ่มยืนเหนือเนี่ยก็ค่อนข้างน่าจะโอกาสกลับขึ้นไปนะครับ
อือฮึ
คือเราผมก็มอง sideway โอ้โหกรอบวันนี้กว้างมากนะ
ตอนนี้คือมองว่ามันเป็น sideway ใช่ไหมครับเป็น sideway down หรือ
ใช่
sideway up
sideway down ครับยัง มองลงอยู่ครับผมครับ
sideway down
ตอนนี้พี่มองเป็น wave
ก็
แล้ว
อะไร
พรุ่งนี้ก็อยากเข้าไปมากเลย
โทษครับเชิญ เชิญพี่เอาเลยครับ
พยายามมองเป็นก็คือทุกคนก็บอก
เว็บ
C นะครับ
C ไหม C
C
แต่เป็น C ของ4หรือ C ของ5ใช่ไหม
อือหือ
C จากที่จบ5หรือเปล่า
ลืม
ABC
เดี๋ยวประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวดู
ไม่แล้วมองว่าหลุดตรงไหนถึง follow short อะ
ตรงไหนของ follow short ความหมายคือ
ไม่ก็คือตอนนี้ให้ลูกค้าออกนอกตลาดใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดว่า
ครับ
975 เนี่ย เข้าไปได้ ทีนี้ ในฝั่งลงอ่ะ
ต้องต่ำกว่าเท่าไหร่ถึงจะ short ตาม
อ๋อ
เบิร์ดกลับแล้วเหรอ
ครับ
กลับแล้วเหรอ
คนแถวนี้เขามีความหวังอยู่เยอะ
ฝั่ง
รอคำตอบจากพี่
ไม่ไม่หวังทาง
ได้ กลับไม่ได้
short หรือหวังทางไหนหวังทางไหนต้องบอกก่อน
ตามไม่ลง
มาเจอ
940ครับ
เท่าไหร่นะ
940
940
โอ้โห
940
แน่นนะตรงเนี้ย
940นี่
940 แน่น
940
ลง
มาก
ก็ตาม
ลึกนะ
เลย
มันย่ำบ่อยเดี๋ยวก็หลุด
หมายถึงว่าถ้าเกิดหลุดเก้า
แต่มันลงบ่อยนะเนี่ยนะ
หมายถึงว่าถ้าเกิดหลุด940มอง short
ใช่ครับ follow short ได้
มันลึกไปหรือเปล่า
เพราะว่าถ้าเทคนิคก็คือก้อนนี้ใช่ไหมครับมี
ก็
volume ก้อนนี้ค่อนข้างที่แบบ
940
อุ้ยอย่างนี้คือมันช่วง sideway มันจริงๆมันกินกำไรได้เลยนะ 940ถึง975 นี่มัน 30 จุด
ใช่
35 จุดเลยนะ
ครับก็ถึงบอกว่าถ้าบางคนชื่อ เล่น sideway ตรงนี้ก็ทำได้อยู่
ก็จะเปิดแก็บ 20 จุดก่อน
คือผมรู้จักน้องคนหนึ่งเขาได้ 30 จุด 40 จุดแล้วเขาไม่เอาอ่ะ
มันมีเทคนิคเล่น sideway
เขา
ครับ
ได้ขาลองหรือได้ขา
มันมีเทคนิคเล่น sideway ของเดี๋ยวคุณอภินันท์เขาจะมีสอนเคยตี Fibo ใน sideway ไหมครับ
Fibo ใน sideway
อ๋อ
อ่าแนวนั้นครับ แต่ต้องกว้างหน่อย
อย่าออกกันนี้บอกกูบ้างดิกูไม่รู้เป็นยังไงวะทำไมข้างหลังมันออกกันหมดเลยผมไม่รู้เรื่องเป็นไง Fibo
อ๋อ ครับเดี๋ยวมีสอนครับมีสอน
อ๋อ
เป็นคอร์สของตลาดหลักทรัพย์นี่ใช่ไหมมีหรือเปล่าฮะ
น่าจะเป็นทาง
อ๋อของ
จัดที่ของเราเอง
ลูกค้า
อ๋อ
ครับ
ถ้างั้นลงชื่อทิ้งไว้เลยได้ไหม
คอร์สของ
เฮ้ยเปิดพอร์ตก่อนดิเออใช่ไหม
สอนเรื่องเกี่ยวกับอะไรการตี Fibo
ต้องเปิดพอร์ตก่อน
อ๋อ Fibo น้องก็ตีเก่งอยู่แล้วก็เลยสอน
กลับมาตีลังกาตี
โอเคนะครับ
ช่วงนี้ตีบ่อย
ผมจะได้